เลี้ยงยากไหมก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เลี้ยงยากมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยถามว่าเป็น
ใช่ อืม
baby blue ไหมเราว่าเราเกือบเป็นมันเป็นฮอร์โมนอะทุกคนมันเป็นฮอร์โมนของแม่ทุกคนที่กลับบ้านมาแล้วเราคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นยากกว่าการเลี้ยงลูกคือ
อืม อืม การปั๊มนม
ปั๊มนมแป๊บนึงนะทุกคน
ลูก <laughs> อยู่ในนี้ลูกอยู่ในนี้
ลูกอยู่ในนี้
ดรเบต้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าโตอีกนิดนึง จะกลับมาใช้ไหม้
มาแล วอ่ะโชว์กล้องหน่อย่
นี เอ๊ะ
ฮัลโหลหนูจะ2 เดือนแล้วค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
<laughs>
วันนี้ เรียวๆนิดนึงนะทุกคนพอดีให้นมน้องอยู่แต่ว่าก็ต้องถ่ายไปเลยนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวครบ1เดือนนะคะของจุนย่านะคะว่าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างแล้วก็ journey ในการเลี้ยงของเขาเนี่ยยากง่ายขนาดไหนบ้างแล้วก็เจออุปสรรคหรือว่าระหว่างทางมีอะไรบ้างบางคนแบบอยากให้แนะนำอยากให้รีวิวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
อืม
subscribe ด้วยนะคะไปค่ะทุกคนไปฟังกันเลยค่ะ รีวิวนะคะครบ1เดือนของน้องจุนย่านะคะจริงๆแล้วก็ถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เลี้ยงยากมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่
typical เด็กอ่อนก็คือ1ร้องเวลาหิวก้นแฉะหรือว่าปวดท้องแบบท้องอืดหรืออะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้
อืม อืออะไรอย่างเงี้ยอืม
step ของเขาเนาะแล้วก็ routine ของเขาก็คืออย่างที่บอกก็กินนมทุก2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงก็คือจะมาเหนื่อยหน่อยก็เพราะว่าได้นอนน้อยลงเยอะมากๆจากที่เป็นคนนอนเยอะมากๆก็คือกลายเป็นนอนน้อยมากๆเลยนะทุกคนก็คือนอนอย่างน้อยวันหนึ่งก็มันนอนทุกๆแบบ2ชั่วโมง2ชั่วโมงทีอะไรเงี้ยพอลูกหลับเราก็หลับตามลูกอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะเป็นช่วงท้าทายนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะมาตาแป๋วในช่วงตีสามถ้าใครมีเคล็ดลับในการให้น้องหลับช่วงตีสามได้ง่ายลงก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะคือจริงๆเราก็อ่านมาเยอะแหละว่าถ้าจะไม่ให้น้องตื่นตอนช่วงตีสามก็คือพอให้นมเสร็จเราต้องให้น้องนอนเลยต้องไม่เปลี่ยนแพมเพิร์สหรือว่าไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมหรืออะไรเงี้ยคือไม่ไปยุ่งกับเขาเยอะอะไรเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยที่จะต้องแบบยุ่งกับน้องหน่อยก็เพราะว่าคือน้องมีอาการก้นแดงอะไรเงี้ยก็เลยต้องปลุกเขามาเปลี่ยนแพมเพิร์สก็แอบสงสารเขานิดนึงแต่ว่าถ้าถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ไม่ได้ยาก
อืม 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 อ่า แพ้อือตัวเอง ไม่ได้ยากอืม
เนาะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าช่วงขลุกขลิกนิดนึงในช่วงอาทิตย์แรกที่น้องกลับบ้านมาจากโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
เรายังไม่ค่อยคุ้นมืออะนะอืม
ใช่ยังแบบว่างงๆกับระบบนิดนึงแบบว่ามันใหม่มากๆอะไรเงี้ยก็ยังแบบว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยแต่พอผ่านอาทิตย์แรกไปก็คือทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางก็คือง่ายขึ้นทุกอย่างก็คือง่ายขึ้นหยิบจับอะไรก็ง่ายขึ้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือมีคนมาช่วยเยอะอะไรเงี้ยแบบยายแบบลูกพี่ลูกน้องมีหรือพี่น้องมีอะไรเงี้ยก็มาช่วยกับยายๆเยอะมาช่วยกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แบบยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อืม อืม ยายยายตาตา แล้วตัวลูกก็ไม่เครียดด้วยอืม
ถามว่าเป็น baby blue ไหมเราว่าเราเกือบเป็นคือเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม 3 วันแรกที่กลับมา
3วันแรกที่กลับมามันเครียดคือมันเครียดเพราะว่า1มันนอนน้อยด้วยใช่ปะ 2คือเรายังจับทางลูกยังไม่ถูก
อืมเครียด อืม เห็นเขาร้องไห้ก็เครียดละ
3ก็คือแบบ งงว่าจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยลูกร้องคือเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยยังแบบไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นฮอร์โมนอะทุกคนมันเป็นฮอร์โมนของแม่ทุกคนที่กลับบ้านมาแล้วเราคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นคือเครียดและร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ถึงกับบลูมากแต่อันนั้นอะเป็นแค่ในช่วง
อืม ร้องไห้ อืม
3-4 วันแรกหลังจากนั้นก็คือหายไม่ได้เป็นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีเต้คือสามีช่วยด้วยอะไรเงี้ยแบบบางคนอะไรเงี้ยสามีต้องทำงานหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีแบบว่า
อืม อืม
support system ที่แบบมาช่วยในตอนรอบดึกอะไรเงี้ย
อืม
ช่วง week แรกคือเต้คือหยุดงานเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาช่วย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เลยง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
บวกกับมีคือมานอนด้วยขางๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ว้าเหวหรือว่าแบบเราต้องทำคนเดียวหรือเราต้องแบบเจออะไรหนักๆคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยทุกคนก็คือเหมือนแบบพอเราเหนื่อยทุกคนก็อ่ะพร้อมที่จะช่วยอะไรเงี้ยมาแทน
มานอนห้อง้ข้างๆ มาช่วย อืม มาแทนเขาเลยแล้วก็พวกยายๆนี่ก็คือพอเขารู้ว่าเนี่ยแบบเริ่มสับสนอะไรนิดนึงนะพวกนั้นคือเขาจะมี
อีก
experience เยอะมากไม่บอกไม่ต้องเครียดลูกไม่ต้องเครียดอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปกังวลอะไรเนี่ยเขาก็เริ่มแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ายากกว่าการเลี้ยงลูกคือ
อืมการปั๊มนมอืม
ปั๊มนม คือมันไม่ได้ยากแต่มันเหนื่อยเรารู้สึกว่าการปั๊มนมมันเป็นอะไรที่แบบ
โจทย์ที่เหนื่อยอ่ะเรา
มันเหนื่อยอะ
แม่เห็นเขาแล้วก็สงสารเหมือนกัน
เช่นแบบว่าเราปั๊มนมเสร็จใช่ไหมอีก3ชั่วโมงเราต้องปั๊มอีกก็คือพอสมมุติว่าเราปั๊มนมเสร็จเราล้างขวดนมลูกเราล้างจุกนมเสร็จเอาอบเครื่องเอาเครื่องเข้าเครื่องนึ่งเข้าเครื่อง
อืม อืม
UV อะไรเงี้ยผ่านไปแป๊บเดียวอีก40นาทีปั๊มนมอีกแล้ว
อืมนี่ขนาดมีคนช่วยล้างขวดนมนะเออ
ก็คือ ใช่ก็คือว่างนั่งพักผ่อนแค่ 40นาทีหรือว่างีบก็แค่ช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ย
ตึ้งหนึ่ง อืม อืม นาฬิกาปลุกอีกแล้ว
นาฬิกาปลุกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปั๊มนมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างเหนื่อยมากในช่วงเดือนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าชินเริ่มชินยังก็เริ่มชินแล้วนะกับการปั๊มนมแต่ว่าอยากมีเวลาพักผ่อนมากกว่านี้เพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม อืม
energy เรา drop ลงเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวทำอย่างอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยเราโชคดีในความโชคไม่ดีคือหนึ่งเราค่อนข้างน้ำนมเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็มีเพียงพอสำหรับน้องจุนย่าเยอะ
อืม อืม อืม
เลยทีเดียวก็มีตอนนี้เรามีสต็อกแล้วอะไรเงี้ยก็ทำสต็อกได้ถึงแบบ
เป็นร้อยละอืม
เป็นร้อยอะไรเงี้ยก็100กว่าถุงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเพียงพอกับสต็อกที่เรากำลังเริ่มค่อยๆทยอยเพิ่มพูนมันขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคุยกับพี่ที่มานวดนมซึ่งพี่ที่นวดนมเขาก็ให้คำแนะนำได้ดีมากนะคะใครที่กำลังหาเจ้านวดนมอยู่นะคะก็แนะนำเลยนะคะพี่หนูอยู่ไฟ
อืม อืม
นะคะเป็นที่ฮอตฮิตมากเรารู้แต่ว่าพี่เขาดีจริงซึ่งคนที่นวดนมให้เราคือพี่เปิ้ลซึ่งเวลาพี่เปิ้ลมาทีพี่เปิ้ลเขาก็จะแนะนำเหมือนเป็นเพื่อนเมาส์ในทุกอาทิตย์ของเราต้องทำอะไรบ้างหรือว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยมากพี่เปิ้ลเขาก็แนะนำว่าจริงๆอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่นมเยอะใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าน้องเพื่อนก็สามารถ
ใช่ อืมบ้างอืม
extend เวลาขยายเวลาปั๊มได้มากขึ้นก็คือจากทุก3ชั่วโมงก็เป็นทุก4ชั่วโมง
อืม
พอมันเป็นทุก4ชั่วโมงมันจะลดรอบลงเหลือประมาณ6รอบมันก็จะง่ายขึ้นชีวิตมันก็จะแบบว่าได้มีเวลาไปทำอะไรมากขึ้นอย่างรอบดึกก็จะได้พักผ่อนได้มากขึ้นคือจริงๆแล้วอ่ะเราป้อนนมจุนย่าในรอบตี
นอนได้บ้าง
3อ่ะไม่ได้ใช้เวลานานเลยเพราะว่าเขากินเร็วมากแป๊บนึงนะทุกคน
อืม <chuckles> ลูกอยู่ในนี้ลูกอยู่ในนี้
อ่ะ ลูกอยู่ในนี้ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะ
อืม
กินนมไม่ได้ช้าเลยเขากินนมแบบ10นาทีอย่างมาก20นาทีอ่ะ
อืม อืม
เขาก็เสร็จแล้วแต่เรามาเสียเวลาเราปั๊มนมแพ็คลงขวดทำนู่นทำนี่รอจับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราใช้เวลาตรงนั้นอ่ะกับจุนย่าแค่15นาทีอ่ะเราจะได้มีเวลานอนได้มากขึ้นเพราะเราไม่ต้องปั๊มนมใช่ไหมก็คือหมายความว่าพอเราลดลง6รอบอะรอบดึกอะเราก็จะไม่มีละรอบเที่ยงตรงเราก็จะไม่มีละก็กำลังพยายามลดอยู่แต่ก็ยังลดไม่ค่อยได้เพราะว่าพอยังไม่ถึง3 ชั่วโมงก็เจ็บ
อืม ชั่วโมง อืม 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 มันเจ็บใช่ไหม ใช่
ก็เจ็บแล้วแต่ว่าพยายามลองลดรอบดูอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกว่ามีพี่เปิ้ลคอยช่วยแนะนำอยู่ข้างๆอีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอในช่วงที่เราปั๊มนมคือเรานมตันบ่อยมากคือตอนนี้เรานมตันเกือบทุกอาทิตย์เพราะว่าเนี่ยคือเหตุผลของคนนมเยอะ
อืมอืม อืม นมเยอะก็ไม่ดีนมน้อยก็ไม่ดี
นมเยอะก็ไม่ได้ดี คือนมน้อยก็เครียดเพราะว่าก็กลัวลูกไม่พอกินแต่พอนมเยอะก็เป็นทุกข์สำหรับตัวแม่เองเพราะว่าบางทีเราไม่เกลี้ยงเต้าทุกคนช่วงวีคแรกนี่คือแบบไม่เข้าใจเลยว่าอะไรคือทำให้นมเกลี้ยงเต้าเข้าใจปะพยายามให้พี่เปิ้ลช่วยอธิบายช่วยอะไรเงี้ยก็คือยังไม่
อืม ไม่เกลี้ยงเต้า อืม
get แต่พอเราปั๊มไปเรื่อยๆเราเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆเรียนรู้ร่างกายตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะเราจะ get แล้วว่าอะไรคือการปั๊มนมหรือให้ลูกกินแบบเกลี้ยงเต้าก็ถ้าใครมีปัญหาตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าควรหาผู้เชี่ยวชาญแบบมาช่วยแนะนำอย่างเช่นเนี่ยที่บอกว่าเรามีพี่เปิ้ลใช่ไหม
อืม อืม จะได้คลายเครียดหน่อย
เขาก็จะแนะนำว่าสมมติปั๊มเสร็จพอปั๊มเสร็จปุ๊บอาจจะเข้าห้องน้ำบีบด้วยมืออีกรอบปั๊มเกลี้ยงเต้าคือไม่ใช่ว่าน้ำนมหมดเต้านะทุกคนมันแปลว่านมเรามันจะเบาขึ้นมันจะยวบอ่ะมันจะกลายเป็นแบบ
อืม อืมอืมนิ่มๆใช่ไหมนิ่มๆไม่ให้มีก้อนแข็ง
นิ่มๆแบบนิ่มๆแบบเละๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เต่งตึงอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะคือน้ำนมเกลี้ยงเต้าหรือปั๊มก่อนสักประมาณ5นาทีเสร็จให้น้องเข้าเต้า
อืม อืม
แล้วให้น้องดูดเยอะๆสักครึ่งชั่วโมง
อืม น้องช่วยได้เยอะอืม
หรือ15 นาทีอะไรเงี้ยมันก็จะเกลี้ยงเต้าจริงๆมือเป็นอะไรที่ช่วยในการเคลียร์เต้าได้ดีที่สุดหลังจากไม่ว่าน้องจะเข้าเต้าหรือว่าการปั๊มนมนะคะนั่นแหละเราค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องน้ำนมแบบนมตันเยอะก็เลยต้องมีคนคอยนวดนมจริงๆอ่ะอาทิตย์ที่ผ่านมาพยายามอยากจะยืดเวลาให้ได้2อาทิตย์ทีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็คืออยู่ๆเมื่อวานก็คือเจ็บแบบนมเป็นก้อนอีกแล้วทั้งที่กะทิก็หลีกเลี่ยงทุกอย่างของมันของทอดก็คือกินน้อยมากอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกพอน้ำนมมันเยอะมันก็ตันง่ายอ่ะ
อืม อืม กินยาด้วยใช่ไหมคะ
ก็พยายามหาวิตามินคือมันจะมียาบำรุงเสริมว่าแบบไม่ให้นมตันอะไรเงี้ย
อืมหา ไม่ให้นมตันก็ยังเป็นอยู่
ก็ยังเป็นอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องให้มีคนคอยช่วยเคลียร์มันออกทุกอาทิตย์ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เราลองดูอาทิตย์ถัดมาว่าจะเป็นยังไง
อืม ตัวแม่นมตันตัวลูกก้นแดงเนี่ยยายก็จะแบบว่าเครียดอยู่สองปัญหาเนี่ยเดี๋ยวพอเห็นแม่หน้าเบี้ยวเบี้ยวบูบูแล้วอีกแล้ว
ก้นแดง
เออแข็งอย่างนี้ใช่ไหมลูกอ่ะใช่เอาเดี๋ยวบางทีเราก็ไปจับให้เขาช่วยอะไรเงี้ยเขาบอกเขาปวดมากเขาจะแบบจะแตกอ่ะเออ
ใช่ มันทรมานมากทุกคน มันนอนไม่ได้ทั้งที่2วันที่ผ่านมาเคลียร์เต้าได้ดีมากแบบรู้สึกได้ว่าตัวเองเคลียร์เต้าได้ดีมากพออยู่ๆเมื่อคืนก็เป็นลูกอยู่ข้างๆข้างขวาข้างหนึ่งแล้วเมื่อวานก็เนินอก
ก็ดีแล้วเออ อืม อืม อืม
ข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วนมก็ดีมากเพราะอะไรมีเล็กโตสใช่ไหมคะเยอะ
คือทำให้น้องระบายได้ดีมากระบายดีเกิน
ระบายได้ดีมากดีเกินจนโอ้โห
ดีจนน้องแบบก้นแดงอ่ะ
ก้นแดงแบบเปลี่ยนแพมเพิร์สในวันประมาณ30ผืนอ่ะเพราะเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะเราต้องคอยดูตลอดจนก้นแดงไปหาหมอก็มียามาทานเนี่ยจนยายร้องไห้อ่ะเพราะเห็นเขาแบบว่าร้องแบบแบบหน้าแดงมากเพราะเขาคงเจ็บอ่ะเราเข้าใจได้เลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เริ่มเพลาๆเพราะอะไรว่าเราก็จะพยายามแบบเหมือนกับส่องตลอดเวลาแล้วคุณหมอว่าให้เอาเวลาล้างก้นเขาเนี่ยไม่ให้เอาแบบอะไรไปเช็ดตรงก้นเลยนะให้ล้างกับน้ำเลยล้างล้างล้างน้ำแล้วก็เอาผ้านี่ซับซับเสร็จแล้วก็ต้องเอาพัดลมมาไปจ่อ
เออ ใช่ ใช
ตรงก้นเขาอ่ะให้แห้งก่อนพอแห้งเสร็จแล้วก็ค่อยทายาคุณหมอแล้วแม่ก็จะเติมวัสลีนให้เขาเบาๆวัสลีนของเด็กอะค่ะให้แบบว่าเหมือนกับว่าเคลือบก้นเขาอีกทีหนึ่งพอเวลาอึมาเนี่ยอึจะได้ไม่แบบไปกัดก้นเขาอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่ม
่ จ๊ะเอ๋ ร้อนร้อนร้อน
ดีขึ้นเนี่ย
จริงๆเรื่องอาการก้นแดงของเด็กมันคือเรื่องปกติแหละแต่ว่า
เรื่องปกติแต่เราเห็นหน้าเขาแล้วเราสงสาร
พอเราเห็นเขา เราเห็นเขาร้องเยอะๆเราก็สงสารอะไรเงี้ย
สงสารมากอืม
นั่นแหละก็คือจริงๆปัญหาที่น้องถ่ายเยอะอ่ะก็มี solution ได้ก็คือหมอก็บอกว่าให้เราปั๊มนมทิ้งในส่วนหน้าหรือว่าเก็บไว้คือจริงๆเราเก็บไว้ปั๊มพี่เปิ้ลก็สอนว่าให้ปั๊ม5นาทีแล้วเก็บนมส่วนหน้าไว้แล้วก็ส่วนหลังให้น้องกินอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้น้องกินดุมันจะมีรอบนึงรอบถึง2รอบที่เราจะปั๊มได้ประมาณ6ออนใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีบางรอบที่น้ำนมมันจะหดลงแบบว่ามันจะเหลือ4ออนเหลือ 3ออนเหลือ5ออนซึ่งบางทีพอปั๊ม5นาทีแรกอะมันออกมาประมาณเกือบ3ออนเงี้ย
อืม อ่า อืม มัน อืม อืม
แล้วพอเราเอาส่วนนั้นออกอะเราเอาไปเก็บลงถุงเพื่อเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วพอปั๊มต่อไอ้นมส่วนหลังที่จะต้องให้น้องกินอะมันเหลือประมาณ2ออนนิดๆซึ่งมันไม่พอเขากิน
อืม อืม
ถ้าปั๊มมันคือต้องปั๊มชนรอบชนรอบชนรอบเรารู้สึกว่าโหโคตรเหนื่อยเลยแล้วก็ช่วงนี้ยังทำแบบนั้นยังไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสำหรับน้องเพราะว่าที่เหลือคือเก็บสต็อกอย่างที่บอกว่าเก็บในตู้เย็นอะคือเก็บสต็อกมันเป็นนมส่วนที่รวมกันไปหมดแล้วอะ
อืมอืม อืม
คือต้องเริ่มใหม่ตอนนี้ซึ่งถ้าเริ่มใหม่ตอนเนี้ยถามว่าทำได้ไหมก็คือทำได้แหละแต่ว่าก็แค่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราอาจจะต้องตื่นก่อนน้องชั่วโมงหนึ่งเพื่อมาปั๊มนมก่อนเพื่อเก็บสต็อกเพื่อที่จะได้ชนรอบที่น้องกินหรือก็ถ้าใครมีวิธีอื่นก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะว่าทำยังไงให้นมส่วนหน้าหรือไอแลคโตสเนี่ยให้มันน้อยลงในน้ำนมเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็อ๋อให้น้ำนมมันข้นขึ้น
อืม อืม อืม
ก็คุณหมอก็ให้กินแลคตาซินนะคะ 1,200 มิลลิกรัมก็ทานทุกวันเนาะแล้วน้ำนมก็ คือก็ข้นขึ้นเนาะอ๋ออีกอย่างหนึ่งเราว่าทุกคนน่าจะรอเนาะก็คือให้รีวิวเครื่องปั๊มนม
อืมประมาณ เครื่องเนี่ยมีตั้งไม่รู้กี่เครื่องนะยังไม่ถูกใจสักที
อย่างที่บอกคือจริงๆอ่ะ เราดูรีวิวมาใช่ไหมแล้วเราก็ทำไมทุกคนต้องมีเครื่องปั๊มนมอย่างน้อยมากกว่า 2-3 เครื่องตอนแรกอะเรารู้สึกว่าของเราคงไม่หรอกมั้งอะไรเงี้ยสรุปตอนเนี้ยไปเครื่องที่5แล้วทุกคน
อืม ห้าเครื่อง อืม อืม ใช่ห้าเครื่องอืม
มันไม่ถูกจริตสักทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะหยุดปั๊มนมช่วงประมาณน้องจุนย่า6หรือ7เดือน
อืม อืม
หรือ8เดือนเนาะเพราะมันจะ cover พอดีเขาขวบหนึ่งนมที่เราสต็อกไว้
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังจ้าเอ๋
อืม
เรามารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า journey ของการปั๊มนมเครื่องปั๊มนมต่างๆอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเราชอบเครื่องไหนมากที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรามาเจอระหว่างทางก็คือขวดนม
อืม ใช่ใช่
จากที่ตอนแรกถ้าใครดูคลิปที่เราเปิ
เปิดของของน้อง
ดของอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าเราตั้งใจว่าอยากให้จุนย่าทานขวดนมของดร.เบต้าใช่ไหมเพราะว่าด้วยขวดมันน่ารักเองด้วย2 คือมันช่วยไม่ให้น้องเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็กันให้น้องเป็นไม่เป็นโคลิกแล้วก็ไม่สำลักแต่สุดท้ายแล้วน้องจุนย่าไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ดร.
อืม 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 อืมไม่สำลัก อืม
เบต้าคือจริงๆ2อาทิตย์แรกอ่ะก็พอถูไถแต่รู้สึกได้ว่าเวลาเขาดื่มอ่ะเขาเหนื่อย
พอได้เนาะอืม ใช่เหนื่อย
เหมือนเขาต้องใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยด้วยจุกนมของดร.เบต้าด้วยอะไรหลายๆอย่างขวดมันอาจจะใหญ่เกินไปหรืออะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม จะเอ๊ะจะเอ๊ะ
เริ่มหงุดหงิด
มาเริ่มหงุดหงิด
นั่นแหละก็เลยสุดท้ายมาตายหลังที่พีเจียนนะคะทุกคนก็คนดีคนเดิมโอสกูของเราก็คือยังไงพีเจียนก็ชนะเลิศ
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่
ในทุกๆอุปกรณ์ของน้อง
อืมฮึ
ไม่ได้เพราะว่าสปอนเซอร์หรือไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนคือกลับมาใช้จริงๆเพราะว่ามันต้องใช้อ่ะเพราะสุดท้ายแล้วก็คือดีที่สุด
ใช่ อืม ใช่
ในทั้งหมดทั้งมวลแล้วรู้สึกได้ว่าเขาชอบด้วย
ถูกจริตกับเขาละที่สุดก็เลยเก็บดรเบต้าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าโตอีกนิดนึง
เขาถูกจริต
จะกลับมาใช้ไหม
มาแล
เอ้ มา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 
ว มาแล้ ว
อ่ะ เอาอีกข้างไหมคะ
เขายังไม่เลย
อ๋อยังไม่เลย
อ่ะโชว์กล้องหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮัลโหลหนูจะ 2 เดือนแล้วค่ะ
เอ๊ะ มาหายายมาหายายโอ้นี่ค่ะมาพอแล้วค่ะลูกเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้แม่นี่นะเขาจะคว้าเต้าตลอดเวลาเวลานั่น่ต้องเอาออกจากแม่ก่อนใช่ไหมคะลูก
พอแล้วลูก ใช
คนสวยของยายยายก็ทั้งวันน่ะสวยน่ารักสวยน่ารักใช่ไหมคะ
<laughs>
ลูกนี่ค่ะดูน้องเอ๊ะเห็นไหมคะ
จ้าเอ๋
เห็นไหมคะ
อ่ะให้ตาไป
ให้คุณตาไปก่อนละมา ขวัญใจของทางบ้านเลยค่ะตอนนี้ใช่เพราะว่าเป็นหลานสาวไงโอ้ยเห่อกันเหลือเกินเสาร์อาทิตย์นี้เต็มห้องอะค่ะ
ขวัญใจประชาชน นั่นแหละทุกคนตอนนี้เป้าหมายที่เราจะต้องทำคือ
เบื้องนม
เรื่องนมก็คือลดรอบให้เหลือ 6 รอบให้ได้นะคะภายใน2
อ่า อืม
เดือนนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้นอนมากขึ้นพักผ่อนมากขึ้นก็เอาใจช่วยเราด้วยเนาะ
อืม แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่อย่างนะเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งนะการเลี้ยงลูกและการปั๊มนมน้ำหนักลดลงเร็วมากนี่เดือนเดียวนี่ลดไป10 กว่าโลแล้ว
ประมาณเพราะว่าเลี้ยงเอง
ก็จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วน้ำหนักจะเท่าเดิม
<coughs> น่าจะค้าประมาณ 5-6 โลอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอาทิตย์หน้าก็จะมีอยู่ไฟแล้วก็อยู่ไฟเจ้าเดิมนะคะพี่หนูอยู่ไฟก็รอรีวิวละกันเดี๋ยวยังไงเรื่องต่างๆเช่นเนี่ยเปิดท่อน้ำนม
ใช่
เรื่องการอยู่ไฟหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้เป็นคร่าวๆสำหรับ
อืม
1 เดือนก็ถามว่าครบครันไหมก็ครบแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีแบบว่าเข้มข้น
1 เดือน
เพราะว่าเรารู้สึกว่า journey ของการปั๊มนมอ่ะน่าพูดน่าคุย
ใช่มากมาก
น่าเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเราเจออะไรบ้างเนาะก็เอาไว้ติดตามแล้วกันนะคะโอเค
อืม แล้วน้องก็ได้ไปฉีดวัคซีนเดือนครบเดือนละเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะรวมพลังแล้วค่ะเดือนที่2เพราะจะเป็นเข็มที่ทำให้เขาเป็นไข้2วันอะไรเงี้ยนี่เรากำลังเตรียมใจเตรียมนั่นเลยพ่อก็เตรียมหยุดงานเลยนะ
ใช่
เพื่อที่จะต้องมาช่วยกันดูเขาอะไรเงี้ยเรา2คน3คนนี่แหละก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้คือเลี้ยงน้องเองเนี่ยบอกเลยนะคะว่าประสบความสำเร็จมากเพราะหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเกิดอะไรกับน้องเพราะเราคือต้องฟูมฟักน้องคือไม่ต้องกลัวมีอันตรายหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคอยเฝ้าตลอดอ่ะเหมือนกับว่าเราดูเองอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราสบายใจ
เอื้อ เอื้อ
อ้าว
ได้
มาเลยค่ะอีกแล้วค่ะตลอดค่ะตลอด
โอเคค่ะทุกคนยังไงประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิว
ค่ะ
1 เดือนกับน้องจุนย่านะคะ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆอีกแน่นอนสำหรับ
ค่ะ
Baby Series อันนี้นะคะ ก็เอาไว้รอติดตามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครมีคำแนะนำสำหรับการลดรอบปั๊มนมให้เหลือ
อืม
6 ชั่วโมงได้เร็วๆ หรือว่าให้ไม่เจ็บไม่ทรมานก็ลองแนะนำมาได้นะคะ หรือว่าแนะนำว่าจะทำยังไงให้น้ำนมแม่มันระบายไม่ต้องดีมากขนาดนั้นนะก็แนะนำมาได้นะคะทุกคน
ค่ะ อืม อืมอืม
โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย วันนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่ถ่ายครบ1เดือนของน้องจุนย่านะคะแล้วก็จะถ่ายคุณยายคุณตาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะที่เลี้ยงน้องจุนย่านี่เลี้ยงจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำเลยนะคะว่าในห้องนี้มีใครมาเลี้ยงน้องจุนย่าบ้างตอนนี้กำลังงองแงเอาไว้อยู่ค่ะโอเคค่ะไปคุณยายคนแรกนะคะคุณยายอ๋อยเป็นพี่สาวคนโตอ่ะนี่คุณยายทวดนี่คุณยายทวดเวลาวันธรรมดาเนี่ยบ้านคุณยายทวดอยู่ซอยใกล้กันตรงข้ามคุณยายทวดก็จะมาช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเอ๊ะคุยแล้วค่ะ เห็นไหม เงียบแล้ว โอ้ยตรงนี้คุณยายแมวคุณยายแมวนี่ก็มาเลี้ยง มาเลี้ยงหลานก็อยู่ซอยตรงนี้เหมือนกันนี่คุณยายแอฟค่ะคุณยายแอฟก็มาเลี้ยงค่ะเขาบอกทุกคนเลยนะคะว่าถ้ายังไงเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะ นี่ น้าเตยค่ะน้าเตย นี่ก็ประเภท มาพร้อมกับคุณแม่แม่แมวคุณยายแมวมาเลี้ยงหลานเหมือนกันต่อมาค่ะคุณยายหลิงคุณยายหลิงนี่มาเกือบทุกวันเหมือนกัน
เพราะเอาน้องตินมาฝาก
เพราะว่าเอาน้องตินมาอยู่ด้วยนะคะนู่นค่ะคุณตา ช่างภาพคุณตาคมคุณตาคมก็จะมาร่วมด้วยเหมือนกันอ่ะคนนี้นะคะคุณตาเอ๋ค่ะเป็นคุณตาของน้องแฝดนะคะนี่ก็เดินทางบ่อยแต่ถ้าเวลาไม่เดินทางก็จะเข้ามาช่วยกันเลี้ยงดูจุนย่าค่ะ
แม่ทำอะไรคะ
แม่บ้าง
เป็นไงบ้างคะ1 เดือน เหนื่อยรีวิว สาหัส
นี่ค่ะแล้วก็คุณยายนะคะก็จะมีเวรค่ะมีเวรทุกตี 3ก็จะไปอยู่อีกห้องหนึ่งห้องข้างๆเขาก็จะมีเตียงก็นอนรอพอช่วงเช้าเนี่ยพวกยายๆคนอื่นๆเนี่ยก็จะมาช่วยยายอุก็พักเลยเพราะว่ามียายคนอื่นๆมาช่วยกันอยู่แล้วจุนย่าญาติเยอะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ คุณยายทวดนะคะเข้าข้างมากเลยบอกว่าโตขึ้นจะต้องเป็นนางสาวไทย
โอ้ยนางสาวไทย
โอ้นางสาวไทยไม่ร้องไห้สิคะ
คนสวย
ส่งไปประกวดไหมคะส่งประกวด
นางงาม
ใช่คุณยายบอกว่าต้องเป็นนางงาม ให้คุณทวดส่งสปอนเซอร์คุณทวด คุยคุยคุย
คนสวยของน้า
คนดีของยาย
แย่งกันอีกเหรอ
เอาโอ้ย น่านคนสวยของน้าคนดีของยาย
ดูทำหน้าดิลูก
ย่ามองน้ำหัวน้ำเป็นไร
ใช่ ยกเขาขึ้นไปบนยอด
1 month.